ริงผมยังไม่เคยได้ยินเลยนะ เขาถามว่ามีทหารไว้ทำไม ผมคิดว่าประชาชนคนเกตเกล้าเนี่ยเขามีความรู้อะครับเขาก็เลยไม่ถามคำถามอย่างนี้กับผม ว่ามีทหารไว้ทำไม เขารู้ไงครับว่ามีทหารไว้ทำไม ทหารที่ถูกบังคับเกณฑ์เข้าไปใช่ไหมครับ เราก็อยากให้เขามีชีวิตมีสภาพที่ดีแหละครับ ทำงานถูกอย่างที่ทหารควรจะทำนะฮะไม่มีไปซักกางเกงในให้ ลูกซักกางเกงในให้เมียนายพลที่ไหนนะครับอันนี้คือสิ่งที่พรรคประชาชนต้องการจะผลักดัน ก็
ตอนนี้เราอยู่กันที่ หน้าเซ็นทรัลลาดพร้าวนะครับหรือว่า BTS ห้าแยกลาดพร้าวนะครับผม นี่เป็นบรรยากาศนะครับ
เดินด้านหลังได้ครับผม ไปมาช้าตกเฟรมครับ
นี่นะครับสำหรับใครที่อยากเห็นพี่บอสนะครับพี่บอสอยู่ตรงนี้นะครับพี่บอส
รวมพลัง46ครับ ท่ายากหน่อยนะ มือซ้ายเบอร์4มือขวามือ6ครับไขว้กันครับ
มือซ้ายเบอร์ มือซ้ายเบอร์4นี่ย่อยๆนะทุกคนอันนี้แบบย่อยๆย่อมๆนะคะ 4เอาสิ เอาสิ เลือกนายกเทค46นะคะบัตรสีชมพูค่ะ
เอา8 กุมภาพันธ์กาเบอร์ 8 กุมภาพันธ์กาเบอร์
โอ้งาม
สัปดาห์สองสัปดาห์ ครับได้ครับ
นี่นะครับสำหรับใครเห็นพี่บอสนะครับ
ไม่ได้ว่าแอดจะมานะคะสวัสดีค่ะ ครับขอบคุณมากครับครับ ก็ยังอยู่กันครบนะครับ
อย่างที่บอกค่ะทุกคน บอกว่า แป๊บนึงนะช่วยกดให้หน่อย
ได้ครับ ขอบคุณครับขอบคุณครับ กล้องครับกล้องครับเอากล้องไปครับ เดี๋ยวกล้อง เอายังไงอย่าเกี่ยงกันได้ถ่ายทุกคนนะไม่ต้องเกี่ยง 5ครับแบงค์5ครับ แบงค์5ครับ
พี่แบงค์นัดเบอร์5ประชาชนเบอร์46ครับ
ครับผมครับ ยินดีครับยินดีครับ ให้ผมกดด้วยเหรอ
ค้างเหรอครับตอนนี้ค้างไหมครับ ตอนนี้เราก็อยู่กันที่ห้าแยกลาดพร้าวนะครับ
รอบนี้คนค่อนข้างเยอะนะไม่แพ้2 ปีกว่าที่แล้ว
เยอะครับวันนี้
สวัสดีครับคุณน้ำพึ่งครับ สวัสดีคุณน้ำพึ่งจากอุดรครับสวัสดีครับ
ตอนนี้เน็ตกระตุกไหมครับปกติโอเคปกติเนาะ เดี๋ยวดูภาพบรรยากาศครับวันนี้
ได้ครับ สวัสดีนะคนดื้อ ได้ครับ ครับสวัสดีครับคุณปุ้ยคุณหนึ่งครับ ก็ขอบคุณ story ที่ลงนะครับตอนนั้น story ขอบคุณมากครับขอบคุณที่สนับสนุนขอบคุณที่ติดตามครับ
พี่บอสหาเสียงในนี้หน่อย
ได้ครับ หาเสียงเลยเหรอ สวัสดีครับบอสคือใครบอสคือน้องแบงค์ครับ เวลา มาใต้ผมขออ่านไม่เยอะนะ
ครับ
ก็
วันที่ 8พาก็ได้พี่
ส วัสดีทุกท่านนะครับผมขอรณรงค์วันที่8 กุมภาพันธ์นะครับ ไปใช้สิทธิ์ใช้เสียงเลือกตั้งกันนะครับ ผมคิดว่าตอนนี้ก็น่าจะ คิดออกแล้วว่าจะเลือกพรรคไหนนะครับ2 ปีกว่าที่ผ่านมาพอจำกันได้เนาะ ว่าพรรคการเมืองไหนเลือกไปแล้ว อะไรทำอะไรไปบ้าง พรรคประชาชนไม่มีนโยบายเป็นเทคนิคหาเสียงนะครับ พรรคประชาชนถ้าได้เป็นรัฐบาล พูดแล้ว จะนำไปปฏิบัติจริง นะครับตอนนี้ไปทันไหมอาจจะทันนะครับผมก็ไม่แน่ใจอยู่ไกลขนาดไหนถ้าอยู่ใต้นะไม่ทัน
ขอเป็นซับอังกฤษหน่อยได้ไหมฮะ
ขอบคุณมากครับ <laughs> พูดกับคนไทยพูดภาษาไทยดีกว่านะครับ ทำ plus ทำ plus ไม่ใช่มด X ฮะไม่ใช่มด X มดแดงครับ46ขอบคุณครับขอบคุณมากครับ46 46เท่านั้นใช่ครับเบอร์พรรค46นะครับผมก็ไม่แน่ใจว่ารอบนี้ทำไมจะทำให้มัน
ภาษา
งงทำไมเพราะรอบที่แล้วเนี่ย เขตสีม่วง เสียงจะดังไปไหมเขตสีม่วง พรรคสีเขียวรอบนี้เขตสีเขียวพรรคสีม่วง
มี3ใบนะคะ ประชามติสีเหลือง
แล้วก็ประชามติมีสีเหลืองอีกนะครับ ก็ ไม่เป็นไรครับกกต.ท่านนี้เขาอาจจะเกษียณแล้วนี่ฮะ ปีหน้าเกษียณแล้วด้วยครับ ผมไม่ได้ว่าอะไรท่านนะ ผมแค่บอกเฉยๆว่าปีหน้าท่านเกษียณครับ ได้ครับ ขอบคุณครับ ได้ครับได้ครับ เมื่อเช้านี้ไปลงชุมชนมา คนก็บอกโอ้สสสุพนัสเดินหาเสียงหนักมากก็ผอมลง
แปลว่าอะไรคะ
ไม่ผมก็ไม่แน่ใจว่าเขาแปลว่าอะไร ตอนนี้จะไปไหนนะ
เนี่ยค่ะอยู่
อ๋อพี่เท้งกำลังไปแล้วนะครับพี่เท้งไปไหนแล้วนะอ๋อพี่เท้งกลับบ้านแล้วใช่ไหมครับ
เดี๋ยว ดูบรรยากาศฝั่งนู้นครับพี่เอง
อ๋อไปงานวันเด็กที่สวนเบญโอเค หัวหน้าพรรคไปแล้วนะครับตอนนี้เราอยู่กับหัวหน้าชุมชน หัวหน้าด็อก พี่แบงค์อยู่นี่ฮะ พี่แบงค์น่าจะสัมภาษณ์อยู่ แต่ก็ คึกคักมากครับ คึกคักมากรอบนี้ผมคิดว่าคึกคักกว่ารอบที่แล้วนะ รอบที่แล้วเนี่ยผมไปหาเสียงเด็กคนก็ถามใครอ่ะไม่รู้จัก รอบนี้มาหาเสียงมีแต่คนเขารักมีแต่คนเขาชอบ ไปไหนกลับบ้านไม่เคยตัวเปล่าเลย ให้ของเต็มไปหมดเลยฮะ ก็น่าจะพิสูจน์ว่าอันนี้เป็น ข้อพิสูจน์เป็น evidence ว่าเขาทำงานตรงใจประชาชน ก็อาจจะมีปลายมีบ้างนะครับเกี่ยวกับ มีคำถามว่าไปร่วมกับคุณอนุทินร่วมกับพรรคภูมิใจไทยทำไม แต่ก็ผมก็พูดตรงๆว่าไม่ได้ไปร่วมกับเขานะครับโหวตให้เขาเป็นนายกรัฐมนตรีแต่ไม่ได้ไปร่วมกับเขาเขาร่วมกับเขาต้องไปร่วมรัฐบาลด้วยกันกับเขาถูกไหมฮะ อันนี้เราไม่ได้ร่วมกับเขานะครับเราเป็นฝ่ายค้านอยู่เหมือนเดิม และ มีคำถามแต่เอาจริงๆผมยังไม่เคยได้ยินเลยนะ คำถามเขาถามว่ามีทหารไว้ทำไม ผมคิดว่าประชาชนคนเกตเก้าเนี่ยเขามีความรู้อะครับเขาก็เลยไม่ถามคำถามอย่างนี้กับผม ว่ามีทหารไว้ทำไม เขารู้ไงครับว่ามีทหารไว้ทำไม ทหารที่ถูกบังคับเกณฑ์เข้าไปใช่ไหมครับ เราก็อยากให้เขามีชีวิตมีสภาพที่ดีแหละครับ ทำงานถูกอย่างที่ทหารควรจะทำนะฮะไม่มีไปซักกางเกงในให้ ลูกซักกางเกงในให้เมียนายพลที่ไหนนะครับอันนี้คือสิ่งที่พรรคประชาชนต้องการจะผลักดัน ก็ อย่ามีอคตินักเลยครับ พยายามเข้าใจหน่อยนะฮะว่านี่มันเป็น สิ่งที่เราจะผลักดันคือทหารชั้นผู้น้อยเนี่ยควรจะมีอย่างน้อยสิทธิความเป็นมนุษย์ที่มันเท่าเทียมกับคนอื่นนะครับ ไม่ใช่เป็น ทาสใครไม่ใช่เป็นทหารเพียงเพราะว่าไม่มีเส้นไม่มีพ่อที่เคยเป็นนายพล ไม่ได้อยู่ เข้าโรงเรียนเตรียมทหารที่ไหนแล้ว จะต้อง treat เขาเหมือนกับว่าเขาเนี่ยแทบจะไม่ใช่ผู้ไม่ใช่คนเลยด้วยซ้ำ ก็ ผมคิดว่าพรรคประชาชนเคลียร์พอนะฮะถ้าอ่านดีๆฟังดีๆไม่มีอคติแต่เคลียร์มากๆเคลียร์มากๆว่าเขาต้องการผลักดันอะไรนะครับ ตอนนี้ มีแต่คนบอกว่ากระแสชาตินิยมคือกระแสชาตินิยมนี่ดีครับ กระแสชาตินิยมดีคนรักชาติผมคิดว่าดี เป็นสิ่งที่ดี แต่นักการเมืองที่พยายามหาผลประโยชน์หากินกับกระแสชาตินิยม และบอกว่าตัวเองเนี่ยพรรคตัวเองเนี่ยรักชาติมากกว่าคนอื่นผมคิดว่าอันนี้เป็นสิ่งที่น่าเกลียด นะครับไม่มีใครรักชาติมากกว่าน้อยไปกว่าใครหรอกครับ แต่ถ้ารักชาติมากก็ควรจะทำให้ประชาชนได้มาก นะครับควรจะนำภาษีประชาชนไม่ได้เข้ากระเป๋าตัวเอง และนำไปพัฒนาประเทศนำพัฒนาสาธารณูปโภคให้ประชาชนเขาอยู่กินอยู่ดีกินดีเนาะ ปากบอกว่ารัก ชาติรักประชาชน แต่งบประมาณออกมาทีไรผมเห็นมีข่าว นะครับ มีข่าวทุจริตคอร์รัปชันกันแทบทุกครั้ง และใกล้เลือกตั้งก็โชคดีหน่อย ใกล้เลือกตั้งโชคดีหน่อยว่าเขตพี่แบงค์เนี่ย ได้ข่าวมานะฮะว่าการซื้อเสียงเนี่ยน้อยลง จริงๆแล้วเนี่ยผมคิดว่าเขาไม่ใช่เปลี่ยนใจไม่ซื้อเสียงหรอกครับ เขาแค่คิดว่าลงทุนไปแล้วเนี่ยมันไม่เข้าเท่านั้นเองคะแนนมันไม่เข้าอะฮะ ประชาชนกรุงเทพประชาชนหลายๆเขต เขาทราบแล้วว่าเงินที่ลงทุนไปเนี่ยมัน ไม่ได้มันเงินที่เขารับเสียงมารับซื้อคะแนนเสียงมาเนี่ยมันไม่ได้พัฒนาชีวิตเขาอย่างยั่งยืนจริงๆมันเป็นเศษเงินที่นักการเมืองลงทุนก่อนจะไปถอนทุนทีหลังเท่านั้นเอง เขาก็เลยไม่รับแล้วหรือบางท่านก็ยังรับอยู่นะบางท่านรับแต่ว่าไม่เลือก นะครับ ก็ถ้ารับแล้วไม่เลือกเนี่ยอาจจะเป็นส่วนหนึ่งทำให้นักการเมืองต้องพูดตรงๆว่านักการเมืองสกปรกเนี่ยซื้อ คะแนนเสียงซื้อเสียงน้อยลง นะครับ ผมเห็นก็มีการซื้อเสียงกันแทบจะทุกครั้งนะ ได้ข่าวนะฮะไม่ได้ยังส่วนตัวเองยังไม่เคยซื้อนะครับยังไม่เคยได้รับสตางค์ด้วยไม่มีใครมาให้ผมผมก็อยากรับเหมือนกัน แต่ผมก็เห็นว่ามีข่าวกันทุกๆครั้งทุกๆการเลือกตั้ง แต่น้อยครั้งครับที่จะโดนใบเหลืองใบแดง ก็ขอให้เปลี่ยนแปลงปรับปรุงทางผ่านทางประชาชนแทนแล้วกันว่าถ้าประชาชนรับมาแล้วไม่เลือก เขาก็คงเข็ดนะฮะ ว่า จ่ายสตังค์แล้วลงทุนแล้ว ไม่เข้า นะครับ ก็ปรับปรุงกันไปครับประเทศที่พัฒนาแล้วเนี่ยต่างประเทศเนี่ยซื้อเสียงไม่มีเข้านะฮะซื้อเสียงไม่มีเข้าแล้วประชาชนเนี่ยพร้อมจะเปลี่ยนแปลงอยู่สม่ำเสมอ ว่าถ้ารัฐบาลเข้าไปแล้วทำหน้าที่ได้ไม่ดีพอ ถ้ารัฐบาลเข้าไปแล้วทำหน้าที่ แบบดูถูกประชาชนคิดว่าคะแนนเสียงเป็นของตายนะเขาพร้อมจะเปลี่ยนไปเลือกอีกฝั่งหนึ่งทันทีนะครับดูจากอังกฤษนะฮะที่ Conservative เคยชนะถล่มทลายสมัย นายกรัฐมนตรีบอริสจอนสัน เขาก็เปลี่ยน ไปเลือก พรรคเลเบอร์ทันที ก็ผมคิดว่าประชาชนคนไทยควรจะเป็นแบบนี้แหละครับก็ฟังแล้วจำนะครับเลือกไปแล้ว ทีมก็บอกว่าพรรคการเมืองเนี่ยไม่ใช่ทีมฟุตบอลไม่ต้องรักไม่ต้องภักดีกับพรรคการเมืองไหนหรอกครับผมพูดตรงๆถ้าพรรคการเมืองไหนทำงานดีซื่อสัตย์สุจริตทำงานอย่างที่เขาหาเสียงไว้เราควรจะเลือกเขาเข้าไปถ้าเขาไม่ทำ ถ้าเขากลับไปกลับมาบอกว่าเป็นเทคนิคหาเสียงเท่านั้น ก็ไม่เป็นไรครับเราไม่ต้องออกไปด่าเขาไม่ต้องไปชี้หน้าด่าเขา รอบหน้าไม่ต้องเลือกเท่านั้นเอง ง่ายนิดเดียวครับนี่2 ปีครึ่งไม่ถึง4 ปีด้วยซ้ำแล้วก็อีกอย่างหนึ่งนะฮะเดินไปไหนผมยังไม่เคยเจอนะครับส่วนตัวยังไม่เคยเจอเลย พูดตรงๆแต่ว่าจะมีผมเห็นในข่าวว่าจะมีประชาชนบางท่านออกมาชี้หน้าว่าสสหรือผู้สมัครสสพรรคประชาชน ว่าสส ผู้สมัครสสไม่รักประเทศผู้สมัครสสอะไรต่างๆนานานะครับผมขอให้มีมารยาทด้วยครับ ถ้าคุณไม่พอใจไม่ชอบเนี่ย ขอให้มีมารยาทอย่างที่พวกเราคนปกติเขาทำกันนะครับผมยังไม่เคยเห็น ผู้สนับสนุนพรรคประชาชนท่านไหนไปชี้หน้าด่าคุณเกี่ยวกับเรื่องความล้มเหลว ของการเป็นรัฐบาลครั้งที่แล้วเลยนะครับ ไม่ต้องหยาบหรอกครับ เราพูดตรงกันตรงๆคือรอบหน้าเข้าไปใช้สิทธิ์ใช้เสียงนี่นะฮะคุณจะตะแบงได้แรงที่สุดได้ดังที่สุดคือตอน เข้าคูหาเลือกตั้ง ไม่ต้องเข้ามาชี้หน้าด่าไม่ต้องทำเป็นบอกว่า ผมรักชาติมากกว่าคุณหรือผมมีความศึกษามากกว่าคุณคือผมคิดว่าประชาชนทุกคนได้ยิน อ่านและฟังข่าวการเมืองไม่น้อยไปกว่ากันหรอกครับ เพราะฉะนั้น ถ้าจะทำอะไรก็ เคารพเสียงคนอื่นบ้างนะครับแล้วเคารพสิทธิ์ที่เขาจะมีสิทธิ์ที่จะมาหาเสียงด้วยนะครับการที่คุณเข้าไปชี้หน้าด่าไปคุกคามเขาเนี่ยผมคิดว่าเป็นอะไรที่ ปุถุชนคนมีการศึกษาเขาไม่ทำกันนะครับ ก็ฝากไว้เท่านี้นะครับอ่ะตามพี่แบงค์ต่อ ตามพี่แบงค์ต่อครับ อันนี้ก็ พรรคประชาชนมีนโยบายเอาจริงๆก็ผมก็ อ่านบ้างนะครับแต่ว่าจำไม่ได้ไทยไม่เทาไทยเท่ากันแล้วก็ไทยอีกไทยหนึ่งผมยังจำไม่ได้แต่ว่าไทยทันโลกใช่ไหมครับแต่ ผมคิดว่าที่จำง่ายที่สุดน่าจะเป็น กาส้มไปล้มเทาเนี่ยแหละฮะตรงไปตรงมาที่สุดครับกาส้มไปล้มเทาครับถ้าเราคิดว่าการเมืองที่ผ่านมาเนี่ย มันไม่บริสุทธิ์ ไม่ขาวการเมืองเนี่ยควรจะเป็นนักการเมืองเนี่ยควรจะเป็นบุคคลที่ ขาวที่สุด เพราะเขาเป็นผู้แทนประชาชน นะครับผมเข้าใจว่าประชาชนหลายคนเบื่อการเมืองเพราะนักการเมืองเลือกมาทีไรก็เหมือนเหมือนกันหมด ก็ผมก็หวังว่าสุพนัทได้พิสูจน์แล้วนะฮะว่าเลือกมาทีไรไม่เหมือนกันหมดครับ ไม่เหมือนกันหมด และถ้าอยากได้คนแบบสุพนัทเพิ่มเยอะๆก็ต้องเข้าไปกา นี่แหละครับพรรคประชาชน46 46 เยอะๆนะฮะและอย่าลืม แบงค์5ครับแบงค์5รอบที่แล้วแบงค์10รอบนี้เราใจดีเห็นเศรษฐกิจไม่ค่อยดีเลยแบงค์5นะครับ ก็ฝากไว้ครับฝากไว้ แบงค์5นะฮะแบงค์5อ๋อมีลายเซ็นพี่พิธาด้วยผมยังไม่มีเลย อ๋อมีลายเซ็น
อันนี้พี่ตา
โฆษณาแบงค์5ครับ ยินดีครับยินดีครับยินดีครับ
เดี๋ยวก็ไปตีแบงค์500นะ ด้วยได้ไหม
ผมมันมัวใช่ไหมครับ เป็นปกติใช่ไหมครับ อาจจะเป็นเพราะว่าสกรีนครับ ใช่ เนี่ยนะฮะเห็นอยู่นะครับอ๋อข้างกันพอดีเลยถ่ายหน่อยนะขอโทษนะครับถ่ายหน่อยพอดีโฆษณาหวยใบเสร็จ นะครับนโยบายหวยใบเสร็จ ถ้าผู้ประกอบการรายย่อยอย่างนี้นะครับขายพี่เขาขายถั่วต้มอย่างนี้ใช่ไหมครับชุดละ20 30 40ถ้าพี่น้องประชาชนซื้อถั่วต้มครบ500 บาทอาจจะต้องซื้อเยอะหน่อยนะฮะก็วันนึงเอาไปกินถั่วต้มเยอะหน่อยแต่ถั่วกินดีครับมีประโยชน์500 บาทได้ หวยใบเสร็จจากพรรคประชาชนถ้าได้เป็นรัฐบาลหวยใบเสร็จประจำพรรคประชาชน1เบอร์ อะไรนะครับ สะสม
ซื้อวันต่อวัน
ซื้อวันต่อวันไม่ใช่ครับซื้อได้ครับซื้อ1,000ก็ได้2เบอร์ครับ อ๋อถูกต้องครับหนึ่ง transaction ครับหนึ่ง อาจจะไม่ซื้อถั่วก็ได้ครับซื้ออย่างอื่นก็ได้ครับ <laughs> ก็ถั่วก็ดีนะครับข้าวโพดก็ดีนะครับมีไฟเบอร์ ขับถ่ายดีนะครับผมก็ชอบ เบอร์5ครับ นะครับแล้วก็ขอบคุณมากครับขอบคุณมากครับขอบคุณมากครับ แล้วก็พี่ขายถั่วต้มอันนี้สะสมได้นะ 5,000 ได้ใบหวยหนึ่งใบ สำหรับคนขาย 5,000 สำหรับคนซื้อ500นะครับ พี่ขาย 5,000 พี่ได้ หวย1ใบแต่ในอนาคตก็ไม่ต้องอาจจะไม่รู้จะขาย ถั่วอยู่หรือเปล่าถ้าถูกรางวัลที่1อ่ะจะขายอยู่หรือเปล่าเนี่ย
ขายขายค่ะขายไม่ไปไหน
ขายเนาะ เราชอบในอาชีพเรานะ
ขายขวางหูขวางตาคนเล่นเฉยๆ
น่ะ ขายขวางหูขวางตาก็เล่น
อันนี้เรื่องจริงไม่ไปไหนถูกรางวัลที่หนึ่งก็อยู่
เอาถ่ายยังไงล่ะฮะเนี่ย ไม่ได้ครับ
เหมือนนโยบาย
ขอบคุณมากครับ
หมายถึงว่าซื้อ
นะครับ
ยังไม่เข้าใจนะนโยบายเนี้ย
เข้าใจเรื่องพี่
เอาเลือกอยู่แล้วค่ะไอ้เลือกกับเลือกอยู่แล้ว
แต่นโยบายเมื่อกี้หวยใบเสร็จเข้าใจเรื่อง ก็คือขายได้ขาย500คนซื้อนะผมซื้อพี่ ถั่วต้ม500ผมได้หวยใบหนึ่ง นะครับพี่ขายไปเรื่อยขายไปทั้งวันพี่ได้อาจจะได้ขายได้5,000ใช่ไหมครับพี่ก็ได้หวยใบหนึ่ง แล้วเราก็ไปลุ้นกันนะถ้าพี่ถูกก็แบ่งผมบ้าง นะครับถ้าผมถูกผมก็ไปกลับอังกฤษ ว่างาน ได้ครับขอบคุณนะฮะ
ข้าวโพด 25
ปกติผมชินกับไอโฟนครับ ขอบคุณครับขอบคุณมากครับขอบคุณมากครับ วันนี้อากาศดี กดด้วยครับ ขอบคุณครับขอบคุณมากครับขอบคุณมาก
พี่ปอนค่ะขออวยพรพี่น้ำผึ้งอีกรอบได้ไหมคะพอดีเขาใกล้จะคลอดแล้วอะค่ะ
อ๋อใกล้จะต้องอวยพรได้ครับ สวัสดีครับคุณน้ำผึ้งครับได้ข่าวว่าคุณน้ำผึ้งใกล้จะคลอดแล้วก็ผมก็ยินดีด้วยนะครับเพราะว่าถ้าคลอดปุ๊บ ได้ ของแรกเกิดจากพรรคประชาชนเลย นะครับ ถึง6 ปีด้วย นะก็โชคดีครับขอบคุณมากครับ เบอร์5ครับเบอร์5พี่แบงค์เบอร์5ครับ รอบนี้รอบที่แล้วจำง่ายรอบนี้ก็จำง่ายเหมือนกัน ครึ่งหนึ่งพอดี สวัสดีครับขอบคุณครับ3 คนเอา4 คน เอาพี่แบงค์เสร็จแล้วใช่ไหมครับแล้วพี่แบงค์จะไปไหนฮะ ถ้าพี่แบงค์เสร็จแล้วผมก็เสร็จเหมือนกันครับ
เอาเค้กวันเกิดให้บอสอะตอนนั้นอะในไลฟ์ได้ไหม เปลี่ยนไปไลฟ์พี่แบงค์แทนได้ไหม
อ่า ตอนไหนครับ
เปลี่ยนเนี่ยเดี๋ยวจะตอนเนี้ย
อ๋อโอเคได้
ได้ใช่ไหมพี่ไม่อยากให้มันออกไลฟ์
เอาตอนไหนครับ
เนี่ยเดี๋ยวจะให้
เอาเลยอีดอก
โอเคได้
เราไปไลฟ์พี่แบงค์
สวัสดีครับสวัสดีครับ
เดี๋ยวเรานู่นนะพี่ สวัสดีทุกคนนะครับเดี๋ยวมาดูบรรยากาศทาง ที่แบงค์ครับผม บรรยากาศอีกด้านหนึ่งนะครับ
ได้เดี๋ยว อ๋อดีมีอีกงานหนึ่งต่อ
ก็เดี๋ยวเรา มูฟต่อแล้วครับทุกคนตอนนี้ รถจอดอยู่นู่นนะ
เข้าไม่ได้ครับ เดี๋ยวเขาขายมาหอระเบิดครับอันนี้คืออะไร เอาให้เฉย ต่อหน้ามันยาวไปหน่อย
เดี๋ยวมีไปลงพื้นที่ต่อนะครับตอนนี้ คนจากนี้แล้ว คนบรรยากาศคนเยอะพอสมควรครับ
โอเคโอเคครับผมขอบคุณครับผมขอบคุณครับผมครับผม ได้ไปก่อนนะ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  โอเคครับผมครับผม
หลานกูไปไหนตอนนี้
เดี๋ยวกลับไปที่พี่บอสกันต่อครับ
ขอบคุณทุกท่านครับผม
พี่แบงค์สู้ๆนะคะ
ขอบคุณมากครับขอบคุณมากครับโอเคคนละกันคนละกันโอเคขอบคุณมากครับขอบคุณมากครับพี่บอสครับขอบคุณครับขอบคุณครับ
พี่โบ ฝากให้พี่บอสหน่อยเดี๋ยวผมไปคันนู้นละได้ ไลฟ์สดอยู่นะครับพี่
ได้ครับได้ครับ โอเคครับเดี๋ยวผมขอลงก่อนนะครับ ขอบคุณทุกท่านนะครับเดี๋ยวสักครู่นะครับ อ๋อเรารถเราอยู่ไหน นี่โอเคครับเดี๋ยวผมขอลงไลฟ์ก่อนนะครับ แล้วจะมาบ่อยๆครับ